กิจการชายแดนทหารประชุมแก้ไขปัญหาอาชญากรรมตามแนวชายแดนกับสปป.ลาวค่ะ ที่โรงแรมดาวสวรรค์นครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสวรรณเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พลตรีนรธิป โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาว ได้เข้าร่วมประชุมคณะค่ะเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนไทยลาวครั้งที่ 4โดยมีพลโทสุรศักดิ์พุทธสุวรรณเจ้ากรมกิจการชายแดนทหาร ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนลาวไทย เป็นหัวหน้าคณะฝ่ายไทย และพลจัตวาศรีพันธ์พุทธวงศ์หัวหน้ากรมทหารชายแดน ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนลาวไทย เป็นหัวหน้าคณะฝ่ายลาว ในการประชุมในครั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านยาเสพติดให้ชุดประสานงานในพื้นที่ชายแดนไทยและลาวร่วมมือกันแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงความสงบเรียบร้อยบริเวณชายแดนและอาชญากรรมข้ามแดนเช่นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายการลักลอบขนสินค้าหลบเลี่ยงภาษีการโจรกรรมรถข้ามแดนรวมทั้งเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างชุดประสานงานทั้งสองฝ่ายให้สามารถประสานงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพตอบสนองการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ชายแดนได้ทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์ค่ะ